และพระองค์ยังตรัสในเรื่องของภัยในอนาคต นะ มี หลากหลายอย่างนะ โดยนัยยะหนึ่ง <coughs> อันนี้ มนุษย์ในโลกก็จะเจอ ภัยต่างๆนะ หลากหลายประการ ก็จะตรัสเรื่องของ การที่ เราเนี่ย อาจจะ พลัดตกหกล้มนะ ถูกงูตะขาบแมลงป่องกัด นะ หรือเหมือนวันก่อนก็ ให้ฟังเรื่องพระสูตรที่มี หินขนาดใหญ่เท่าภูเขาสูงจดเทียมฟ้านะกลิ้งบดสัตว์มาจากสี่ทิศอย่างเนี้ย นะไม่แน่นะข้างหน้าเนี่ยนะอาจจะมีอุกกาบาตขนาดใหญ่ <laughs> มาลงบดทับคนเนี่ยนะ <laughs> ก็เป็นฐานะที่เป็นไปได้นะ <coughs> ลองดูพระสูตรนี้ ภิกขุทั้งหลายภายในอนาคตเหล่านี้มีอยู่5ประการซึ่งภิกขุผู้อยู่ป่ามองเห็นอยู่ ควรแท้ที่จะเป็นผู้ไม่ประมาทมีเพียรเผากิเลสมีตนส่งไปแล้วในการทำเช่นนั้นอยู่ตลอดไป เพื่อถึงสิ่งที่ยังไม่ถึงเพื่อบรรลุสิ่งที่ยังไม่บรรลุเพื่อทำให้แจ้งสิ่งที่ยังไม่ทำให้แจ้งเสียโดยเร็ว ภายในอนาคต5ประการนั้นคืออะไรบ้างเล่า5ประการคือ ภิกขุผู้อยู่ป่าในธรรมวินัยนี้พิจารณาเห็นชัดแจ้งว่า บัดนี้เราอยู่ผู้เดียวในป่างูพิษหรือแมลงป่องหรือตะขาบ จะพึงขบกัดเราผู้อยู่ผู้เดียวในป่าการกริยาของเราจะพึงมีได้เพราะเหตุนั้น <coughs> อันตรายอันนั้นจะพึงมีแก่เรา เราจะรีบทำความเพียรเพื่อถึงสิ่งที่ยังไม่ถึงเพื่อบรรลุสิ่งที่ยังไม่บรรลุ เพื่อทำให้แจ้งสิ่งที่ยังไม่ทำให้แจ้งเสียดังนี้ ภิกขุทั้งหลาย นี้เป็นภัยในอนาคตข้อแรกอันภิกขุผู้อยู่ป่ามองเห็น ควรแท้ที่จะเป็นผู้ไม่ประมาทมีเพียรเผากิเลสมีตนส่งไปแล้วในการทำเช่นนั้นอยู่ตลอดไป เพื่อถึงสิ่งที่ยังไม่ถึงเพื่อบรรลุสิ่งที่ยังไม่บรรลุเพื่อทำให้แจ้งสิ่งที่ยังไม่ทำให้แจ้งเสียโดยเร็ว 2. อีกข้อหนึ่ง ภิกขุผู้อยู่ป่าพิจารณาเห็นชัดแจ้งดังนี้ว่า บัดนี้เราอยู่ผู้เดียวในป่าก็เมื่อเราอยู่ผู้เดียวในป่าเราจะพึงพลัดตกหกล้มบ้าง อาหารที่เราบริโภคแล้วจะพึงเกิดเป็นพิษบ้าง น้ำดีของเรากำเริบบ้างเสมหะของเรากำเริบบ้าง ลมมีพิษดังสาตราของเรากำเริบบ้าง <coughs> การกริยาของเราจะพึงมีได้เพราะเหตุนั้นอันตรายอันนั้นจะพึงมีแก่เรา เราจะรีบทำความเพียรเพื่อถึงสิ่งที่ยังไม่ถึงเพื่อบรรลุสิ่งที่ยังไม่บรรลุ เพื่อทำให้แจ้งสิ่งที่ยังไม่ทำให้แจ้งเสียดังนี้ ภิกขุทั้งหลายนี้เป็นภัยในอนาคตข้อที่สองอันภิกขุผู้อยู่ป่ามองเห็นควรแท้ ที่จะเป็นผู้ไม่ประมาทมีความเพียรเผากิเลสมีตนส่งไปแล้วในการทำเช่นนั้นอยู่ตลอดไป เพื่อถึงสิ่งที่ยังไม่ถึงเพื่อบรรลุสิ่งที่ยังไม่บรรลุเพื่อทำให้แจ้งในสิ่งที่ยังไม่ทำให้แจ้งเสียโดยเร็ว 3. อีกข้อหนึ่ง ภิกขุผู้อยู่ป่าพิจารณาเห็นชัดแจ้งว่า บัดนี้เราอยู่ผู้เดียวในป่าก็เมื่อเราอยู่ผู้เดียวในป่า จะพึงมาร่วมทางกันด้วยสัตว์ ทั้งหลาย มีสิงห์เสือโคร่งเสือเหลืองหมีเสือดาว สัตว์ร้ายเหล่านั้นจะพึงปลิดชีพเรา นะการกริยาของเราจะพึงมีได้เพราะเหตุนั้น อันตรายอันนั้นจะพึงมีแก่เรา เราจะรีบทำความเพียรเพื่อถึงสิ่งที่ยังไม่ถึงเพื่อบรรลุสิ่งที่ยังไม่บรรลุ เพื่อทำให้แจ้งในสิ่งที่ยังไม่ทำให้แจ้งเสียดังนี้ ภิกขุทั้งหลายนี้เป็นภัยในอนาคตข้อที่สามอันภิกขุผู้อยู่ป่ามองเห็น ควรแท้ที่จะเป็นผู้ไม่ประมาทมีเพียรเผากิเลส มีตนส่งไปแล้วในการทำเช่นนั้นอยู่ตลอดไป เพื่อถึงสิ่งที่ยังไม่ถึงเพื่อบรรลุสิ่งที่ยังไม่บรรลุเพื่อทำให้แจ้งสิ่งที่ยังไม่ทำให้แจ้งเสียโดยเร็ว 4 อีกข้อหนึ่ง <coughs> ภิกขุผู้อยู่ป่าพิจารณาเห็นชัดแจ้งว่า บัดนี้เราอยู่ผู้เดียวในป่าก็เมื่อเราอยู่ผู้เดียวในป่า จะพึงมาร่วมทางกันกับด้วยพวกคนร้าย ซึ่งทำโจรกรรมมาแล้วหรือยังไม่ได้ทำ พวกคนร้ายเหล่านั้นจะพึงปลิดชีพเราเสียการกริยาของเราจะพึงมีได้เพราะเหตุนั้น อันตรายอันนั้นจะพึงมีแก่เรา เราจะรีบทำความเพียรเพื่อถึงสิ่งที่ยังไม่ถึงเพื่อบรรลุสิ่งที่ยังไม่บรรลุ เพื่อทำให้แจ้งสิ่งที่ยังไม่ทำให้แจ้งเสียดังนี้ ภิกขุทั้งหลายนี้เป็นภัยในอนาคตข้อที่สี่อันภิกขุผู้อยู่ป่ามองเห็น ควรแท้ที่จะเป็นผู้ไม่ประมาทมีเพียรเผากิเลสมีตนส่งไปแล้ว ในการทำเช่นนั้นอยู่ตลอดไป เพื่อถึงสิ่งที่ยังไม่ถึงเพื่อบรรลุสิ่งที่ยังไม่บรรลุเพื่อทำให้แจ้งสิ่งที่ยังไม่ทำให้แจ้งเสียโดยเร็ว 5. อีกข้อหนึ่ง ภิกขุผู้อยู่ป่าพิจารณาเห็นชัดแจ้งว่าบัดนี้เราอยู่ผู้เดียวในป่า พวกอมนุษย์ดุร้ายก็มีอยู่ในป่าพวกมันจะพึงปลิดชีพเราเสีย การกริยาของเราจะพึงมีได้เพราะเหตุนั้น อันตรายอันนั้นจะพึงมีแก่เรา เราจะรีบทำความเพียรเพื่อถึงสิ่งที่ยังไม่ถึงเพื่อบรรลุ สิ่งที่ยังไม่บรรลุเพื่อทำให้แจ้งสิ่งที่ยังไม่ทำให้แจ้งเสียดังนี้ ภิกขุทั้งหลายนี้เป็นภัยในอนาคตข้อที่ห้าอันภิกขุผู้อยู่ป่ามองเห็น ควรแท้ที่จะเป็นผู้ไม่ประมาทมีความเพียรเผากิเลสมีตนส่งไปแล้วในการทำเช่นนั้นอยู่ตลอดไป เพื่อถึงสิ่งที่ยังไม่ถึงเพื่อบรรลุสิ่งที่ยังไม่บรรลุเพื่อทำให้แจ้งในสิ่งที่ยังไม่ทำให้แจ้งเสียโดยเร็ว ภิกขุทั้งหลายภัยในอนาคต5ประการเหล่านี้แล ซึ่งภิกขุผู้อยู่ป่ามองเห็นอยู่ควรแท้ที่จะเป็นผู้ไม่ประมาท มีความเพียรเผากิเลสมีตนส่งไปแล้วในการทำเช่นนั้นอยู่ตลอดไป เพื่อถึงสิ่งที่ยังไม่ถึงเพื่อบรรลุสิ่งที่ยังไม่บรรลุ เพื่อทำให้แจ้งสิ่งที่ยังไม่ทำให้แจ้งเสียโดยเร็ว เกิดจาก หลายๆอย่างนะ ถูกงูแมลงป่องตะขาบกัดพลัดตกหกล้มอาหารบริโภคแล้วเป็นพิษ มาร่วมทางกันกับพวก เสือหมีสิงห์นะ สัตว์ร้ายเหล่านั้นจะพึงปลิดชีพเราเนี่ยเรื่องของคนจะตายเนี่ยมันมีเยอะนะ มันก็ไม่ใช่โรคภัยไข้เจ็บอย่างเดียวนะ โรคภัยไข้เจ็บก็เป็นส่วนหนึ่งด้วยนะ การมาร่วมทางกับพวกคนร้ายนะ คนร้ายเหล่านี้ก็อาจจะปลิดชีพเราเสีย นะ การกริยาของเราจะพึงมีได้เพราะเหตุนั้น นั่นก็ให้พวกเราเนี่ยไม่ประมาทนะ พยายามปรารภความเพียร ให้ รู้แจ้ง ใน เจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติ พวกเราก็พยายามประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรมกัน